กราบเรียนคณะกรรมการ คุณครู และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมเด็กชายจิรภัทรแต้มทองน้องกาวิน เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งเรียนอยู่โรงเรียนวานิชนุกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ชื่อผู้อำนวยการโรงเรียน นางเพชรศรีเงางาม ผมดีใจมากที่ได้เป็นตัวแทนเล่านิทานในวันนี้ ผมจะเล่านิทานคุณธรรมเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งที่จะต้อนฝูงแกะ ต้อนฝูงแกะ ต้อนฝูงแกะ ไปกินหญ้าข้างๆเนินเขาก็ก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกๆวัน แล้วก็ต้องคอยนั่งเฝ้าฝูงแกะ เดี๋ยวหมาป่ามาทำร้าย จนไปถึงวันหนึ่งเขารู้สึกเบื่อไปอย่างมาก เอ๊ะจะเล่นอะไรดีนะคิดไม่ออกเลย เด็กฉลาดอย่างเราจะเล่นอะไรดีอ๋อคิดออกแล้ว เด็กฉลาดอย่างเราต้องไปแกล้งเหล่าชาวบ้าน รีบวิ่งลงจากเนิน เขา ตะโกนบอกเหล่าชาวบ้านว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะของผมช่วยด้วยช่วยด้วย เหล่าชาวบ้านได้ยินอย่างนั้น ก็รีบทิ้งการงานตัวเองไปจับมีดจับขวานจับจอบเพื่อจะไปไล่หมาป่า เร็วๆพวกเรา รีบไปช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกันหยิบอาวุธที่ใกล้ๆเราคนละไม้คนละมือ พอพวกเขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเขา ก็ไม่เห็นหมาป่าสักตัวหนึ่งที่จะออกมาทำร้าย เหล่าชาวบ้านก็ได้บอกว่า ไหนฝูงแกะของแกล่ะไหนพวกข้าหาเต็มที่แล้ว เหล่าชาวบ้านเห็นฝูงแกะกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย เจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้หัวเราะขึ้นมาว่า ฮ่าฮ่าฮ่าพวกท่านน่ะมาช้าเองหมาป่ามันวิ่งหนีไปนู่นแล้ว เหล่าชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นเหล่าชาวบ้านก็รู้สึกโกรธไปอย่างมาก ฮึเจ้าเด็กเลี้ยงแกะแกหลอกข้าหรือพวกข้าไม่น่ามาช่วยแกเลย ไปไปพวกเรากลับหมู่บ้านเรากัน เหล่าชาวบ้านก็ได้เดินลงจากเนินเขา ฝ่ายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะพอหลอกเหล่าชาวบ้านได้ครั้งหนึ่งก็หลอกเหล่าชาวบ้านทุกครั้งเหล่าชาวบ้านก็มาช่วยทุกครั้งแต่ก็ไม่เห็นหมาป่าสักตัวหนึ่งที่จะมาทำร้าย จนไปถึงวันหนึ่ง เหล่าชาวบ้านลือกันว่า เราไม่ต้องไปเชื่อเจ้าเด็กเลี้ยงแกะหรอกเพราะพวกเราช่วยทีไรก็ไม่เห็นหมาป่าเลย ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องไปเชื่อเจ้าเด็กเลี้ยงแกะหรอกเสียเวลาทำงานไปเปล่าๆใช่ใช่ใช่เพราะพวกเราช่วยทีไรก็ไม่เห็นหมาป่าแถมยังเสียเวลาด้วย จนไปถึงวันหนึ่ง มี มีหมาป่าตัวหนึ่งดำนั่งมองมองเพื่อจะมากินแกะคนเด็กเลี้ยงแกะฮือฮูฮูฮู ฮู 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 หนุ่ยฝูงแกะของข้าข้าจะกินให้หมดเลย งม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  เออ งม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  เออ ตัวนี้ก็น่ากิน เดี๋ยวกินตัวลูกก่อนเดี๋ยวค่อยกินตัวแม่งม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  ตัวนี้ก็น่ากิน ลำ ลำงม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  เจ้ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจไปอย่างมาก ฮะหมาป่ามากินแกะของฉันหมดเลยไปหาความช่วยเหลือจากเหล่าชาวบ้านดีกว่า รีบวิ่งลงจากนั้น เขา ตะโกนบอกเหล่าชาวบ้านว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะของผมช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะของผมช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะของผม จนเขาคอแห้ง ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะของผมช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะของผมช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะของผม เหล่าชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นเหล่าชาวบ้านก็ได้บอกว่า ทีนี้ไม่มีใครช่วยกันหรอกเจ้าเด็กเลี้ยงแกะพาพวกเราช่วยทีไรก็ไม่เห็นหมาป่าสักตัวหนึ่งที่จะมาทำร้ายเลย ใช่ใช่ใช่พอพวกเราช่วยทีไรก็ไม่เห็นหมาป่าเลย ใช่ใช่ใช่พอพวกเราช่วยทุกครั้งแต่ก็ไม่เห็นหมาป่าเลย เจ้าเด็กเลี้ยงแกะได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเสียใจไปอย่างมาก เด็กเลี้ยงแกะก็รีบวิ่งขึ้นไปบนเนินเขา พอเขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเขาเขาก็ได้ตกใจไปอย่างมาก ฮะ ก็เห็นฝูงแกะนอนตายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้เสียใจว่า ข้าไม่น่าหลอกพวกชาวบ้านเลย นายเด็กตัวเดือดร้อนเอง นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่าถ้าผู้โกหกเป็นประจำจะเป็นนิสัยและไม่มีใครนับถือพอถึงคราวพูดความจริงก็จะไม่มีใครเชื่อ ตรงกับสุภาษิตไทยหมายถึงคนโกหกเป็นประจำจนเป็นนิสัยและไม่มีใครนับถือ นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ เป็นยังไงเอ่ยนิทานเรื่องนี้สนุกไหมครับเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
มันวนไปวก